โรงเรียนที่ดีควรมีอะไรบ้าง คำตอบ โต๊ะไม้กระดานดำ กาแฟดริป และแมวส้ม ถูกต้องนะครับ วันนี้ฉันของคาเธอมาที่ Old School แปดแปดแปด คาเฟ่ที่ฟื้นคืนชีพจากโรงเรียนร้างแบบจริงจัง แล้วใส่ความเท่ ความอาร์ตเข้าไปแบบเต็ม max ห้องเรียนกลายเป็นห้องกาแฟ ดาดฟ้ากลายเป็นโซนครีเอทีฟอะเธอ แถมยังมี slow bar ให้ลองดริปกาแฟเอง เหมือนทำวิทย์แลบไปหอมก็เยอะอะเอาดิ และไฮไลท์ของทริปนี้คือ แมวส้ม นางเดินเข้ามาหาฉัน แล้วก็ยื่นหน้าแบบลูบหัวฉันหน่อยสิเจ้าทาส แล้วเจอแบบนี้คนเป็นทาสอย่างเราจะอดใจไหวหรอ แล้วหัวใจฉันก็แตกเป็นล้านนะนูฮึงอ่ะ ถ้าเธออยากรู้ว่ากาแฟในห้องเรียนมันหอมขนาดไหน หรืออยากเล่นกับแมวที่ทำหน้าเหมือนรู้ความลับเรา ก็มาเรียนพิเศษที่นี่ซะดีๆ เดี๋ยวครูเช็คชื่อไม่รอแล้วนะคะ ที่นี่เข้าเรียนตามเวลา แปดโมงเช้าเลิก ห้าโมงเย็น หรือใครอยากตื่นไปต่อก็ได้เลยนะ ตามมาเลยจ้า